อืม นะ อืม อืมหามึงสู่กินมันรู้นะ
เอาเอากิน
อืมตามวะ ไหนก็สู
อืม
ก็ไปคิดป่าวละหมูแล้ว โอ้โหบอกว่าจังรู้ว่าได้ป่า บ้าเสน่ห์ไดีนลูกๆตะถวง อะไรหมูเนี่ย
เดี๋ยวสมอง
นี่กูเรียกมาทิ่มไว้แต่ก็มุนติ
เออมีที่บ้านมีบอก่อนลงน้ำ
มาอยู่เลยบ่เพิ่นคือรู้ว่าอยู่ตอนนี้เพิ่นเคยมาบ่
ครับ แล้วบอกว่าแค่ที่อยู่มาแต่โดนแล้ว เป็นเดือนแล้ว แกเอาแม่
แกรู้ว่ามันเนี่ยมัน
กุ้งงามเลย
มันเนี่ยมันไม่ค่อยจะแกให้แม่รอเวลาอะไรแกละ
แย่ดอก
อืม เออบ้าดิ <laughs> มึงเนี่ยรู้สิ
ครับเหลือ
ความว่าผมดูแลหมาเพื่อบ้านหนุ่มกันดิโอ้โห ท้องน้ำโช